เห็นไหมคะคุณผู้ชม ต้นพริกแม่ปานเป็นใบจุดใบเหลืองนะคะ แค่แค่แกนแกน เห็นไหมคะ ใบเหลืองหมดเลยค่ะ นี่นกกระมาจิกนะคะ นี่เหมือนกันค่ะ เป็นใบจุดใบเหลือง เห็นไหมคะ นี่มะเขือแม่ปานเพิ่งเอาลงกระถางนะคะ มะเขือ กำลังจะแตกยอด แตกยอดขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นกก็ชอบมาจิกจังเลย เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็กำลังงามค่ะ อันนี้แม่ปานปลูกใส่ถุงนะคะ กำลังงาม เดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำปุ๋ยใส่แก้โรคใบเหลืองนะคะ ต้นแคระแกรนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานจะพามาทำ ปุ๋ย กัน โรคใบเหลือง ใบหงิกนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่ปานจะพาทำใส่กับต้นพริกแม่ปานนะคะ เพราะว่าต้นใบพริกแม่ปานเขาเหลืองค่ะ เหลืองใบจุดใบด่างด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาทำเลยค่ะ ก็มี นม 200 มล.นะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่นมจืด1 กล่องนะคะ นมเขาก็เร่งโตเร่งเขียวนะคะ ทำให้พืชผักของเราแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่เลย1 กล่องนะคะ อุ้ย หกแล้ว ใส่1 กล่องไปเลยค่ะ ในน้ำซาวข้าวนี่ก็3 ลิตรนะคะ มีน้ำซาวข้าวด้วยนะคะ ใส่ไปเลยน้ำซาวข้าวนี้ก็มีวิตามินบีนะคะลดบ่อยๆ ทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะ ทำให้พืชผักของเราแข็งแรงด้วยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังมีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะ ทำให้พืชผักของเราแข็งแรงเขียวงามโตเร็วนะคะ ใส่ไปเลย1 ฝาค่ะ ใส่ไปเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแม่ปานจะใส่1แก้วนะ200 มล ก็ทำให้ดินร่วนซุยนะคะมีไนโตรเจนสูงนะคะ ทำให้ พืชผักของเราโตเร็วเหมือนกันนะคะเดี๋ยวแม่ปานจะใส่1แก้วเลยนะคะ กันเชื้อราในดินด้วยนะคะ ใส่ไปเลย200 มลนะคะ1แก้ว แล้วเราก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่ครึ่งแก้วกับน้ำ10 ลิตรนะคะ วันนี้แม่ปานจะใส่ครึ่งแก้วค่ะ ถ้า20 ลิตรก็ใส่แก้วหนึ่งนะคะ อันนี้ น้ำ10 ลิตรแม่ปานใส่ครึ่งแก้วนะคะ แล้วเราก็นำไปรดพืชผักของเราเลยค่ะ กันใบจุดใบด่างใบเหลืองนะคะต้นแคระแกนค่ะ เดี๋ยวเราไปรดกันเลยค่ะ รดต้นพริกแม่ปานเลยนะคะรดเลย นี่ด้วยค่ะ แคระแกนใบจุดใบเหลืองใบด่างนะคะ รดต้นมะเขือเราด้วยรดได้ผักทุกชนิดเลยนะคะ รดเลย พริกสวยๆงามๆ ปูเล่แม่ปานด้วย รดเลย รดเลยค่ะต้นมะเขือนะคะพริกค่ะ นี่ก็พริก รดเลย ค่ะคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ